ตื่นเต้นสุดๆ ครอบครัวสุขสันต์เพ็กกระเป๋าเที่ยวเมืองนอกบันเทิงละงานนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นและเป็นขวัญใจของแฟนคลับหลายคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับครอบครัวของป๋อณัฐวุฒิกับเอ๋พรทิพย์และเป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจเป็นที่เรียบร้อยเลวคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองคนคือน้องภูและน้องเภา อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่สนิทกันมากๆเลยทีเดียว และล่าสุดในอินสตาแกรมของเอ๋พรทิพย์เธอได้โพสต์ภาพครอบครัวอีกครั้งพร้อมทั้งเช็คอินที่สนามบิน เตรียมตัวออกเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่มัลดีฟส์ทะเลในฝันของใครหลายๆคน และสำหรับโพสต์นี้เธอได้ระบุแคปชั่นว่า 4 คนพ่อแม่ลูกบันเทิงละงานนี้ป๋อณัฐวุฒิ แฮชแท็กภูดิฟสกิดใจแฮชแท็กปาโอสกิดใจหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น have fun รอชมรูปสวยๆเลยค่ะเที่ยวให้สนุกนะ น่ารักอบอุ่นเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ